โลกในมุมมองของ Value Investor บทความโดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หุ้นไทยเมื่อไรจะฟื้น ตลาดหุ้นไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นปีวิกฤตต้มยำกุ้ง มาจนถึงปัจจุบันและผ่านวิกฤตรุนแรงมาอย่างน้อยอีกสามครั้ง คือวิกฤตไฮเทคในตลาดหุ้นสหรัฐในปี สองพัน วิกฤตซับไพรม์ของอเมริกาปี สองพันแปด และล่าสุดคือวิกฤตโควิด สิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบ หรือปีที่แล้วที่ยังถือว่าไม่สงบ อย่างน้อยในประเทศไทย แต่หลังจากวิกฤตทุกครั้งที่ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ตกลงมาอย่างรุนแรง ขนาดอย่างน้อย สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ปรับตัวกลับขึ้นมาได้เท่าเดิม และปรับตัวขึ้นต่อไปหลังจากที่วิกฤตผ่านพ้นไป และเศรษฐกิจกลับมาเติบโตอย่างแรง และโตเกินกว่าช่วงก่อนวิกฤตในที่สุด ถ้าจะพูดอย่างถูกต้องในช่วงเวลานี้เกี่ยวกับวิกฤตโควิด สิบเก้า เราก็คงจะต้องบอกว่า โลกกำลังจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปแล้ว ตัวเลขการเติบโตของ จี ดี พี ล่าสุดจากประเทศจีนคือ ในไตรมาสแรกจะโตประมาณ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการโตที่สูงที่สุดในรอบเกือบ สามสิบ ปี จากการตกต่ำลงเนื่องจากปัญหาโควิด สิบเก้า ในไตรมาสหนึ่งของปีที่แล้ว และต่อจากนี้เศรษฐกิจก็จะเติบโตเป็นปกติและอย่างรวดเร็วต่อไป ตามที่เคยเป็นมาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ในส่วนของตลาดหลักทรัพย์เองนั้น ดัชนีตลาดหุ้นของประเทศ ซึ่งรวมถึงเซี่ยงไฮ้และเซินเจิ้น ต่างก็ปรับตัวขึ้นสูงกว่าช่วงก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปมากแล้ว เช่นเดียวกัน เศรษฐกิจของสหรัฐเองก็กำลังฟื้นตัวอย่างแรง ตัวเลขการบริโภค การผลิต การจ้างงาน และอื่นๆ เติบโตขึ้นมากในไตรมาสแรก และการเติบโตของ จี ดี พี โดยรวมน่าจะอยู่ที่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่สูงมาก และก็เช่นกัน ในส่วนของดัชนีตลาดหุ้นก็ฟื้นตัวจนสูงกว่าช่วงก่อนโควิด และสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ไปแล้ว แต่เศรษฐกิจของไทยนั้นกลับดูเหมือนว่าจะยังไม่ฟื้นจากวิกฤต ตัวเลขไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คงจะยังไม่ดีนัก ตัวเลขทั้งปีที่เคยคาดว่าจะฟื้นตัวถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นภาวะปกติ ก็ถูกปรับให้ลดลงคงเหลือประมาณ สอง ถึงสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่ปีที่แล้ว จี ดี พี ติดลบไปถึงกว่า หกเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าเศรษฐกิจของเราจะยังไม่กลับไปเท่าเดิมก่อนโควิด สิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และถ้าโชคดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรากลับไปโตได้ตามปกติที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจของเราก็จะกลับมาเท่ากับเมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภายในเวลา สาม ปี หรือพูดง่ายๆ วิกฤตโควิด สิบเก้า อาจจะทำให้เศรษฐกิจไทยหายไป สาม ปี ในขณะที่เศรษฐกิจจีนแทบไม่หายเลย และเศรษฐกิจสหรัฐก็อาจจะหายไปแค่ หนึ่งถึงสอง ปี และนั่นก็สะท้อนมาที่ตลาดหลักทรัพย์ของไทย ที่ดัชนีตลาดหุ้นนั้น แม้ว่าจะฟื้นขึ้นมาจากจุดต่ำสุดที่เคยตกลงไปเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังไม่สามารถกลับมาที่จุดเดิมก่อนโควิด สิบเก้า ได้ คำถามที่สำคัญก็คือ เมื่อไรเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัว และหุ้นจะ turn around วิ่งขึ้นไปจนเลยดัชนีช่วงก่อนโควิด สิบเก้า และขึ้นต่อไปตามที่ควรจะเป็นตามการเติบโตปกติของประเทศไทย ในประเด็นนี้ผมอยากจะย้อนหลังกลับไปดูประวัติศาสตร์ของการฟื้นตัวของดัชนีหุ้นหลังวิกฤตเศรษฐกิจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สิ่งที่ผมพบก็คือ ข้อแรก การฟื้นตัวของดัชนีตลาดหลักทรัพย์หลังวิกฤตทุกครั้งจะเป็นการฟื้นตัวที่รุนแรง และนั่นมักจะเป็นช่วงเวลาที่ปัจจัยทุกอย่างชี้ว่าเศรษฐกิจจะกลับมาเริ่มเติบโตอย่างรวดเร็วภายในเวลาประมาณไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ปี เริ่มตั้งแต่วิกฤตปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เศรษฐกิจตกลงมา สอง ปี รวมกันถึง สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และดัชนีหุ้นตกต่ำลงมาประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดียวกัน หลังจากนั้นคือในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เศรษฐกิจก็เริ่มฟื้นตัว แต่ก็เป็นไปอย่างช้าๆ ในมาตรฐานขณะนั้นที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากกิจการขนาดใหญ่ของประเทศแทบทั้งหมดต้องปรับโครงสร้างทางการเงิน ผลก็คือดัชนีตลาดเพิ่มขึ้นเพียง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง วิกฤตหุ้นไฮเทคของสหรัฐในปี สองพัน หรือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั้น เศรษฐกิจไทยไม่ได้รับผลกระทบมากนัก แต่การเติบโตของ จี ดี พี ก็ไม่ดีนัก อยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะเนื่องจากเศรษฐกิจสหรัฐเลวร้าย ทำให้การส่งออกของไทยไม่ดีอย่างที่ควรจะเป็น อย่างไรก็ตาม ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็ตกลงมาประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นวิกฤตตลาดหุ้น และการฟื้นตัวในปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็น่าจะดีถ้าไม่ใช่เพราะว่าอเมริกาประสบกับภัยก่อการร้ายกรณีถล่มตึก World Trade Center ซึ่งน่าจะมีส่วนทำให้เศรษฐกิจไทยตกต่ำลง และ จี ดี พี เติบโตแค่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งในสมัยนั้นแทบจะเรียกว่าเศรษฐกิจถดถอย ผลก็คือดัชนีตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นเพียง สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะปรับตัวขึ้นต่ออย่างแรงเมื่อเศรษฐกิจฟื้นตัวจริงๆในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่ จี ดี พี เติบโตขึ้น หกจุดหนึ่ง และ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ดัชนีหุ้นปรับตัวขึ้นถึง สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ วิกฤตซับไพรม์ในปี สองพันแปด หรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นทำให้ดัชนีหุ้นไทยตกลงมา สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามวิกฤตเศรษฐกิจของไทยที่ จี ดี พี โตเพียง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แม้ว่าเศรษฐกิจไทยยังติดลบ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ตลาดหุ้นก็ฟื้นตัวแล้ว และดัชนีหุ้นปรับตัวขึ้นไปถึง หกสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากอาจจะเห็นแล้วว่าเศรษฐกิจผ่านวิกฤตไปได้แน่นอน ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จึงเห็นดัชนีตลาดหลักทรัพย์ปรับตัวขึ้นไปอีก สี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สอดคล้องกับการเติบโตของ จี ดี พี ที่เติบโตขึ้นแรงถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผมคงต้องเสริมสักเล็กน้อยว่าในปีต่อมาก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเทศไทยก็เกิด มินิไครซิส หรือวิกฤตเล็กๆ จากน้ำท่วมใหญ่ที่ทำให้ จี ดี พี เติบโตแค่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม มันไม่ได้กระทบกับบริษัทขนาดใหญ่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์มากนัก กำไรของบริษัทจดทะเบียนไม่ได้ถูกกระทบเลย ผลก็คือ ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ปรับตัวลงเพียง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเมื่อเศรษฐกิจฟื้นตัวอย่างแรง เติบโตถึง เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังน้ำท่วมใหญ่ อานิสงส์ส่วนหนึ่งจากการที่ต้องซ่อมสร้างอาคาร สิ่งปลูกสร้าง และเครื่องจักรที่ถูกน้ำท่วม ดัชนีตลาดหุ้นก็ฟื้นตัว ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง สามสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดูเหมือนว่าเศรษฐกิจของไทยจะเริ่มเข้าสู่บริบทใหม่ของการโตช้าลงอย่างมาก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เศรษฐกิจไทยโตเพียง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โตเพียง หนึ่งจุดศู นย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งอาจจะเนื่องมาจากความวุ่นวายทางการเมืองและการรัฐประหาร และหลังจากนั้น จี ดี พี ของไทยก็โตสูงสุดเพียงปีละ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ มาตลอด การเติบโตของการลงทุนและการส่งออกสินค้าซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของไทยอ่อนแอลงมาก เนื่องจากกำลังแรงงานของไทยที่แก่ตัวลงอย่างรวดเร็วในระดับต้นๆ ของประเทศที่กำลังพัฒนาทั้งหลาย ทำให้การลงทุนทางตรงจากประเทศพัฒนาแล้วหันเหจากประเทศไทยสู่ประเทศกำลังพัฒนาใหม่ในย่านอาเซียนที่เริ่มเปิดประเทศเต็มที่ ซึ่งรวมถึงเวียดนามและอินโดนีเซียที่เศรษฐกิจโตขึ้นอย่างรวดเร็วในขณะที่เศรษฐกิจไทยถดถอยและเติบโตช้าลงอย่างถาวร ว่าที่จริงถ้าหากไม่ใช่เพราะนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวจีนที่เริ่มออกนอกประเทศและหลั่งไหลมาสู่ประเทศไทยจำนวนมหาศาลในช่วงเกือบสิบปีที่ผ่านมา เศรษฐกิจไทยก็คงจะแย่ยิ่งกว่านั้น วิกฤตโควิด สิบเก้า นั้นที่กระทบหนักมากจริงๆก็คือการท่องเที่ยวเดินทางโดยเฉพาะที่ข้ามประเทศหายไปเกือบหมด ซึ่งนั่นก็คือกระดูกสันหลังทางเศรษฐกิจใหม่ของไทย ดังนั้นเศรษฐกิจของไทยจึงถูกกระทบหนักมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของไทยจะทำได้น้อยมากหากโควิดในระดับโลกและไทยไม่สงบลงอย่างถาวร ซึ่งในเวลานี้ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ก็ต้องมีการฉีดวัคซีนอย่างแพร่หลายและทั่วถึงที่จะก่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เท่านั้น ซึ่งสิ่งนี้ก็ต้องใช้เวลา แต่ผมคิดว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องเกิดขึ้น และเมื่อเกิดขึ้นแล้ว เศรษฐกิจไทยก็น่าจะฟื้นตัวแรง และกลับไปเติบโตปกติ ที่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีได้ และถ้าเป็นอย่างนั้น ดัชนีตลาดหุ้นก็น่าจะต้องปรับตัวขึ้นแรง อย่างที่เคยเกิดขึ้นมาตลอดหลังภาวะวิกฤตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา ความกังวลของผมในเรื่องของการ turn around คือการฟื้นตัวของวิกฤตรอบนี้ก็คือ เราจะต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ จึงจะได้นักท่องเที่ยวปีละ สี่สิบ ล้านคนกลับมาเที่ยวในประเทศไทย วัคซีนที่ใช้กันอยู่นั้นได้ผลดีโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงในด้านของการป้องกันเชื้อไวรัสที่อาจจะกลายพันธุ์ได้ นอกจากเรื่องของการท่องเที่ยวแล้ว ผมเองยังห่วงว่าเวลาที่หายไปหลายปีเนื่องจากวิกฤตโควิดนั้น มันได้ทำลายความสามารถในการเติบโตทางเศรษฐกิจของเรามากน้อยแค่ไหน เมื่อคำนึงถึงว่าคนไทยเราแก่ตัวลงเร็วมากทุกปี กำลังแรงงานเองก็กำลังลดลงทุกปี โดยที่ความสามารถของคนก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเพิ่มขึ้น ทั้งหมดนี้ทำให้ผมวิตกว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและตลาดหุ้นรอบนี้อาจจะมาพร้อมกับจุดจบที่เราจะต้องหาจุดเริ่มต้นใหม่ของประเทศไทยว่าเราจะไปทางไหน มิฉะนั้นเราก็อาจจะไม่สามารถเติบโตต่อไป และประเทศติดกับดักชนชั้นกลางตลอดไป ซึ่งก็จะทำให้ดัชนีตลาดหุ้นไม่ไปไหนอีกนานมาก โลกในมุมมองของ Value Investor บทความโดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่